เตรียมพร้อม
มึงทอดปลาเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย
มันถูกยังอ่ะเอาให้จะทอดมึงแดกกันแหละ
ยัง
เริ่มเหลืองแล้ว ซ้ายหน่อยแซน เอ้ยขวาเลยมันไปฝั่งนู้นละ ขวาเลยขวาเลยขวาเลย
ก็บอกแล้ว
จะบอกอีกแล้วแป้งซ่อมเลยอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมมัน
เฮ้ยน้ำท่วมเฮ้ยน้ำท่วมได้ไงเนี่ย
เออน้ำท่วมเฉย น้ำท่วมเหี้ยอะไรงง
ทำทำไมอ่ะ
งง เอองง
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้กู
ปิดรูดิ
มันเข้ามาได้ไงวะ
ก็ไม่รู้
ไปปิดรูไปปิดรูก่อน
เฮ้ยเราใกล้ใกล้ใกล้ถึงเรือผีแล้วเนี่ย
ไม่มีรู
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีรูเลย
ไอ้แซนไอ้แซน กูจะใช้ปืนยิงยึด
หรือเปล่าอ๋อกล่องนี่กล่องน้ำท่วม
กล่องน้ำท่วม
เราหยิบกล่องน้ำท่วมขึ้นมา
ช่างมันช่างมัน
มันเป็นกลัวก่อนน้ำท่วมออกก่อน
เอาซ่อมเรือได้ดี
อยู่ไหนอ่ะ
แต่เขากล่องน้ำท่วมขายได้แพงนะเว้ย
เอ้ยเอางั้นมึงก็ต้องวิดน้ำตลอดอ่ะ
ใช่ต้องมีน้ำตลอดเลย
วิทย์เอง
โอเคไอ้แซนถึงปะน่ะไม่ถึงอีก
เดี๋ยวกูวิทย์เองเดี๋ยวกูวิทย์เอง
ถึง
ถึงนะ
มาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วมาแล้ว
โอเคกูบังคับเรือนะ เอาไปเรือขึ้นดิ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วระเบิด
ขึ้นไปหนึ่งอันหลังอ่ะ
เรือขึ้น
เรือมาแล้วระเบิดเรือมาแล้ว
ไม่ต้องอ่ะขึ้นเร็วๆอันหลัง โอ้ยมันยิงมาว่ะ สวย
ยิงมันดิยิงมันดิกูระเบิดเรือข้างล่างมาแล้ว
หันขวาอยู่หันขวาอยู่
ยินมึงทำอะไรอยู่วะ
ขับเรือเพราะว่าขับเรือ
มันจะมาทางไหนอ่ะมันซ้ายมันออกซ้ายมันออกซ้ายกูหันซ้าย
กู
ข้างล่างมันจะจมแล้ว
โอเคโอเคยิงซ้ายเดี๋ยวกูหันขวาซ้ายให้ซ้ายให้ซ้ายให้
ยิง เริ่มยิงชั้นกลางก็ได้
เอ้ยรอยิงกระสุนนี้เปล่าทอดสมอให้มัน
ไม่เอาไม่ต้องเจ้าเหรอ
ได้ได้ได้
ยังไงเราก็ต้องออกอยู่แล้วนะเพื่อน
มึงก็ใช้ไปเถอะ
นึง
ยิงอยู่โดน
เดี๋ยวกูไปเอาแล้วนึง
ไม่ใช่แม่เดี๋ยวมันยังไม่3 ทุ่มเลย
ยิง
ไม่เดี๋ยวยังไงแป๊บนึงก็จะไปอยู่แล้ว
ยิงอยู่ยิง
มึงมาช่วยข้างล่างหน่อย
โอเคกำลังไป
เคยแป้งเดี๋ยวกูไปช่วย
น้ำท่วมจริงเลยเฮีย
เรากล่องน้ำท่วมมาเราต้องรีบไปขายละ
ไอ้แซนไหวไหมน่ะ
เรากล่องน้ำท่วมทิ้งกันเลยก่อนเปล่า
ไม่อย่าเพิ่ง
ยังไม่ได้แอบ
ช่วยข้างล่างหน่อยเรือจะล่มไหมควาย
เชี่ยมันไปไหนวะแซนดูดิ
ไหวปะเนี่ย
ไอ้ยินช่วยพี่น้ำก่อนเออกูเดี๋ยวกูขับเลย
ช่วยวิดีโอ
แต่กูซ่อมก่อน
หันขวาเต็มกำลัง
ไอ้ยังไม่ไหวนะเพื่อนเราต้องเอากล่องน้ำท่วมทิ้ง
ไม่ใจเย็นกูไหวกูมาช่วย
มันมีรูตรงกลางอยู่
กูซ่อมอยู่
ไอ้วุ้นนะมึงวิทย์ไปนะกูแปะรู
กูพยายามซ่อมอยู่
กูวิ่งอยู่
ไอเนี่ยรูเยอะเชี่ยเชี่ยเลยอ่ะแบบเชี่ยเชี่ย
เรือมันจะจมแล้วเรือมันจะจมแล้ว
มึงสู้ต่อไอ้แซนกูวิดน้ำอยู่
สู้
ได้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 
กูสู้อยู่กูสู้อยู่
เราเอาของไปขาย กล่องน้ำท่วมไอ้เหี้ย
เฮียกูตาย
ตายเหรอ
โอ้ยมึงวิทน้ำดีใครก็ได้ช่วยที
ไปช่วย กูเอา
วิดอยู่วิดแล้วมันจะวิดยังไงวะเนี่ยเออวิดอยู่
ช่วยทีช่วยที
เรือผีอยู่ไหนอะ โอ้เหี้ยเอาไปเรือไอ้จีนเอาไปเรือขึ้นนี่อันจัง
เรือมันจมอยู่เว้ยเรือมันจมอยู่เอ้ยเรือมันชั้นสองแล้วเรือมันชั้นสองแล้วน้ำอ่ะ
ไม่กูจะหา
มีเรือขึ้นใช่ไหม
กูเอาไว้หน้าไปกลางไม่ต้อง ทิ้งมา กูจะหันขวาเอาไปช่วยแป้งวิดน้ำกูหันขวาให้
วิทน้ำหน่อย
โอเคเต็มกำลังละ
แม่งไหวเปล่า
ไม่
ไม่ไหวควาย
ไหวไม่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 ไหวอยู่แล้วคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้ว
เฮี้ยมากเฮี้ยมากแป๊บนึง
สามคนก็ได้นะเดี๋ยวกูจมเรือมาคนเดียวเองไม่มันก็สองคนไหนวุฒคุมเรือพวกมึงเวทน้ำกัน
วันนั้นกูลองดูเลยอ่ะ
กูอยากยิงลูกกระสุนไอ้เหี้ยทำให้เรือแม่งไอ้นั่นอ่ะ
มันยิงเฮียอะไรวะอ๋อมันยิงอ๋อมัน
ไอ้เหี้ย
เรา
มีเรือคนข้าง
ทำไมกูว้า
ได้ของ
หน้ามี
บวะ
เทพเจ้าซุดมา
เรือคนมีเรือคนข้างหน้า ลำนึง
ใช่เหรอ
เรือเล็กเรือเล็กเรือเล็ก
เรากล่องน้ำท่วมไปใส่ไหมไง
ปล่อยมัน
<laughs> ไอสัตว์ เราอะไรยิงถึงปะ
แป๊บนึง
วัดดูถึงปะเนี่ย
เฮ้ยเอาระเบิดแต่กูระเบิดออกมาอีกลูก
แป้ง แป้งไหวปะ
คุมเรือแทนกูดีกูเดี๋ยวกูลงไปเอาระเบิดมา
เลยตอนนี้
ได้
แล้วเดี๋ยวกูไปจมเรือมันเลยคราวเนี้ย
เชี่ยไม่โดนเลย แป้งไหวไหมแป้งโดน
ไว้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 อยู่ไว้อยู่
ไหวอยู่นะ
กูต้องไปช่วยแป้งละ
reload ดิวะ
ไหวอยู่
ไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวนะบอมบันเดอร์บันเดอร์ยิงนี่ไง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
โดดไปโดดไปนะ
ชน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  ชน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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงซ้ำอยู่
ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ทัน
มาวิดน้ำหน่อย
เชี่ย
เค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 
ไอ้เหี้ย
หันซ้ายหันซ้ายหันซ้ายเดี๋ยวกูหันเอง
ติดโลไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรวะ
ไอเอาไปเรือเอาไปเรือลงไปเรือหน้าลง
ได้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 
เดินไม่ทันไม่ทันกูช่วยแป้งวิดน้ำอยู่น้ำแม่งเราถึงฉันจ่ายอะไร
ได้โอเคโอเค
ได้ได้เอาลงแล้วกูลงแล้ว
เนี่ย
ได้ เชี่ยมันยิงอะไรวะน่ะ
เราใช้กระสุนพิเศษ
ฮาปูน
โอ้โห
ใส่เพื่อนเราไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องห่วงเราใช้ไปเลย
แสนกูขึ้นเรือมานะ
ได้ได้เอ้ยมึงเอาระเบิดไปด้วย
กูไม่ได้มาแต่เรือกูฆ่าไอ้คนชั้นสองอยู่ เอา
กูระเบิดเรือมันทิ้งแล้วกูระเบิดเรือมันทิ้งแล้ว
สวย
มันน่าจะจบแล้ว
ปล่อยตายแล้ว
มุดกลับเรือดิมุดกลับเรือ
กูตายมึงระเบิดกูอ่ะกูตายเลย
มึงไม่ว่า
เรือมันจมยัง
จมแล้ววะ
การอะไรกันอะ
ไม่เรือมันอะ
โก
ไม่เป็นไร
เรือมันอยู่ไหนอะ
เออเรือมันอยู่ไหนเนี่ยไม่มีคนคุมเรือไม่มีคนทำอะไรเลย
เรือมันอยู่ไหนอะ
มันกูไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนกูวิดน้ำอยู่
เรืออยู่
เรือมันอยู่ไหน
ไม่มันไม่มีคนคุมเรือแล้วไม่มีคนดูข้างบนเลยเว้ย
เรือมันอยู่ไหนอะ
แล้วเรือมันจมตรงไหนเราก็ไม่รู้
มันไม่ได้เว้ย ถ้ากูไม่ช่วยไอ้แป้งยึดเรือเราล่มนะเพื่อน
มึงหันเรือกลับหันเรือกลับ
หันอยู่หันอยู่เอาไปเลยขึ้นอยู่
กูพอจำได้ว่ามันเพราะกูจมมันตรงไหน
เราไปก่อนนะ
ไอสัตว์เงื้องไม่เกิดวะ
อะไรอะอะไรที่ลอย
เอ้ยเจอของแล้วเจอของแล้วเจอของแล้ว
เออเออเจอเหมือนกัน
เออ
ตรงตรงเลยป่ะตรงเลยป่ะ
ซ้ายซ้ายตรงเลย
ซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลย
ของมันอะใช่ปะ
เอาสมอดิ
ใช่ใช่
สมอหน่อย สมอละ ได้มากล่องหนึ่งอะ
มีแค่นี้อ่ะ
ก็ไม่น่าใช่วะ
ว่าใช่มันมีนางเงือกอยู่แสดงว่าต้องมีคนจมเพื่อเราจมแถวนี้ใช่แหละ
กล่องอันนี้กล่อง
นี่แหละ
อันนี้กล่องเปล่าไอ้เหี้ย
อันนี้แหละเพื่อน
ใช่เหรอ
มีถังแดงด้วย
เออมันมีนางเงือกอยู่อ่ะแสดงว่ามึงอ่ะพวกมึงจมแถวนี้กันอ่ะ
กูจมแถวนี้เหรอวะ
ของมันน้อยอย่างวะ ของมันกองแกงมากเลย
เรียกว่าน้อยเลยเรียกว่าแทบไม่มี
เอาดีๆกูว่าไม่น่าใช่วะ
ใช่มันมีนางเงือกอยู่เนี่ย
แสดงว่าของก็จมเยอะเลยดิ
เออน่าจะจบไปแล้วอ่ะ
น่าจะ
หยิบเพี้ยหมอ
เดี๋ยวกูวิ่งลงไปดูที่พื้นนี่ ถ้าจมแล้วมันจะอยู่ที่ก้นบ้างหรือว่ามันหายไปเลย
หายไปเลยดิ
แม่งเดี๋ยวกูอยู่หยิบมึงเข้ามา เอาเหี้ยผมไม่ต้องละทางนั้น กลับไปขับขึ้นนี่เลย
อ๋อสมอขึ้น
แป๊บนึงเอาถังแดงไว้ข้างหลังก่อน
ดึงกูหน่อยดิ
เอ้ยไอ้เหี้ยกล่องเทพเจ้าเขาร้องไห้อีกแล้วไอ้เหี้ย น้ำ
พ่อ
เรา
รั่วน้ำ
มึงเหรอไอ้
ร้องไห้น้ำไม่
รั่วน้ำรั่วน้ำ
ควายเอ
ท่วมเหรอ
รั่วน้ำรั่วน้ำท่วมน้ำท่วม
้ย
เนี่ยแม่งร้องไห้เออมันร้องไห้มันร้องไห้มันร้องไห้แต่กูยกดิ
ไอ้เหี้ยร้องไห้เหี้ยบ่อยๆวะไอ้เหี้ยขี้แง ขี้แงไอ้สัส
เหี้ยโพไซดอนปัญญาอ่อนวะยกแล้ววางนี่ แต่ถ้า
อ๋อมันต้องขึ้นอีสัญลักษณ์ร้องไห้ที่หน้ามันอ่ะ
โอ้โหเหี้ยกูขนาดกูยกมันก็ท่วมอีก
ไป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 เอาสมอขึ้น
อ่ะสมมติวางที่ทะเลน้ำทะเลไม่ขึ้นเหรอวะอี
เราเขาเอาโพสเลยเขาเอาโพสเลย
ไปดู
เฮ้ยลองแข่งกับฮาปูนดิ
มันก็ร้องไห้อยู่งั้นแหละ
เฮ้ยเอาเปล่าเดี๋ยวกูเอาพาเขาเอาพายใส่เรือเล็ก
โอ้โหเลยจะจมแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร
มันถ้าเรือมึงจมอ่ะ
ไอ้ยิน วางนี้วางนี้
จมหรอก
กูจะเกาะขอบบันไดแล้ววะ
เออแล้วก็
หายร้องไห้ดิ ไอ้ขี้แงชิบหาย
หยิบร้องโอมาดิโอมาดิ
โอ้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 ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ
ไอ้เหี้ย มึงดูไอ้เหี้ยมันเด็กมันทุ่มอยู่ไหวแล้ว
มึงยังร้องไห้อยู่เลย
ไหนไหน
ขี้แงชิบหายแต่เทพเจ้าคุยเนี่ย
ร้องไม่ร้องไม่ร้องโอ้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 
เทพเจ้าขี้แงแต่น้ำตาท่วมเรือยัดแม่ ไอ้สัตว์เอ้ย
ชอบเรือกูได้ควายเอ้ย
ลำบากกูเนี่ยไอ้เหี้ยหยิบมึงมาแล้วต้องมารูแคะรูแลมึงอีกยัดแม่
ถ้ามึงขายได้ไม่ถึง5,000นะไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยเหี้ยที่มันเทพแห่งปั๊มน้ำนี่หว่า
โอ้โหแล้วนางเงือกมึงโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยว่ะ
แป้งช่วยกูรัวๆเลย